เจอกันใน Toilet Tower Defense อีกแล้ว วันนี้ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่า Toilet Tower Defense เนี่ยมีการอัปเกรดใหม่ค่ะ มีตัวใหม่ให้เราลองด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะว่าวันนี้มีตัวไหนมาบ้างนะคะ นี่เลยทุกคนโว้ ยืนอยู่บนแท่นแบบนี้เลยนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ่ะ เขาชื่ออะไรเนี่ย Shield Cameraman โอ้โห มีเกราะป้องกันซะด้วยนะคะ แต่ไม่รู้เลยอะว่าเป็นยังไง โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยเลเซอร์แน่ๆเลย Ultra Laser Toilet อันสุดท้ายโอ้ เจ้าตัวนี้น่าจะเป็น Flying Cord Buzzsaw แน่เลยอะดูสิเลื่อยเต็มไปหมด น่ากลัวจัง จะได้ไปเจอเขาตอนไหนเนี่ย เอาละค่ะ แล้วก็ยังมี VIP Reward นะคะ อยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ คิดว่างั้นนะคะ <laughs> วันก่อนนะคะ เราเก็บเหรียญมาได้พอสมควรแล้ว เราก็เลยไปแอบ summon unit มาค่ะ แล้วเราก็ได้เจ้าตัวนี้มาเพิ่มหนึ่งตัวนะ ก็คือ Titan TV Man ค่ะทุกคน เย้ ดีใจมากเลยเป็น Legendary แล้วก็มี skill เป็น AOE ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะทุกคนอัปเดตใหม่ทั้งทีนะคะ เราจะไม่ยอมเสียเวลาไปแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาลองเล่น unit ใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อยมาใหม่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเจ้า Shield Cameraman นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้มาในราคา 299 Robux ค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะมี damage สูงสุดอยู่ที่ 5,000 เท่านั้นเองนะ ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ แต่เขาต้องมีลูกเล่นเยอะแน่ ๆ เลยค่ะ มี cooldown สูงสุดอยู่ที่ 0.5 นะคะ ส่วน DPS เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 10,000 ค่ะ range ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ อยู่ที่ 25 ค่ะ ตอนนี้มีคนได้ตั้งเกือบ 30,000 กว่าตัวแล้วอะเอาล่ะทุกคนเราจะไม่รอช้านะคะ ไปดูเขากันเลยดีกว่านะว้าวได้มาแล้วนี่ มาอยู่กับพี่ซะดีๆเลยนะ Shielding Cameraman เป็นตัว Exclusive ตัวที่ 2 ของเรานะคะทุกคน วันนี้เราจะเลือกเขาให้เข้าไปในเกมด้วยค่ะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 250 นะคะ ก็กลางๆเนาะ ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากเกินไปค่ะ เอาล่ะ มาเราเลือกกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะเอาใครเข้าไปบ้างนะ คนแรกขอเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ Turkey Speaker Man ค่ะ คนต่อไปนะคะ เอาราคาที่อยู่กลางๆหน่อยแล้วกันนะคะ Just Pack แล้วกันนะ ต่อไปก็เป็น Legendary ขอเป็น Last Turkey Speaker Man ค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ Shield Camera Man นะ มีอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ เอาเป็นใครดีนะ ขอเป็น Mythic สักคนหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค พร้อมแล้วครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 unit ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยดีกว่านะ เรามาอยู่ใน map เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ แต่ว่าก็น่าจะมีสายมา 2 สายปล่อยออกมา 2 ทางแบบนี้นะคะ เอาละวางคนนี้เขาก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทุกคนวางตัวแรกก่อน ขอเก็บ wave แรก ๆ ก่อนแล้วกันนะคะ damage อยู่ที่ 250 คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะคะในช่วงแรก wave แรกผ่านไปเรียบร้อย Wave ที่ 2 เริ่มแล้วค่ะ เราจะรอให้ถึง 250 ก่อนนะคะทุกคน แล้วเราจะวางเขาเลยนะ ว้า มาแล้วมาแล้วมาไวมาก โอเค มา โอ้ มาแล้วค่ะทุกคน อุ้ย หน้าตาต่างกันกับที่เราเห็นด้านหน้านิดหน่อยนะคะ อันนี้ดูแบบโล่เขาก็ดูแบบเล็กๆนะคะทุกคน แล้วก็ชุดสีออกจะดำๆขาวๆนะคะ แต่เป็นลายทหารค่ะ ว้า แต่ว่าโล่ก็ยังเป็นสีเงินธรรมดานะคะ อุ้ย damage ตอนแรกนะคะอยู่ที่ 400 ค่ะ ใช้โล่ในการแบบป้องกันนะคะ โอเคอยู่นะ เอาล่ะกำจัดได้หมดเหมือนกันนะคะทุกคน อัปเกรดรอบต่อไปใช้อยู่ที่ 300 นะคะ ก็ไม่แพงมากนะ น่าจะใช้ได้อยู่ เร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ cooldown อยู่ที่ 1 ค่ะ อือหือ โล่เล็กน่ารักมาก เอาล่ะค่ะทุกคน อัปเกรดเขาได้ 1 ทีแล้วนะคะ เรามาอัปเกรดเขากันนะ โอ้ damage ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 แล้วค่ะ แล้วก็มี radius อยู่ที่ 12 นะคะ กว้างมากขึ้น อุ๊ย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 เหมือนอัปเกรดรอบนี้นะคะ เขาจะมีแผงสีเขียวอยู่ด้านหลังเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าโล่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีชุดเปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ ดูเท่ขึ้นแล้วก็เงาเงาด้วยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ช้านิดนึง โอเค มาเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวอื่นอีกหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อให้เขาแบบทำงานได้ง่ายขึ้นนะ เพิ่ม Jetpack ไปค่ะ เขาก็ดูทำงานดีนะทุกคน ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ว่า damage รุนแรงมากเหมือนกันค่ะ ใกล้จะถึง 600 แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเขาเป็นเลเวล 3 กันนะว้าวตื่นเต้นแล้วอ่ะ ดูซิว่าเขาจะ transform เป็นแบบไหนนะคะ โอเค อัปเกรดได้แล้วนะคะทุกคน นี่ damage เป็น 3,000 แล้วนะคะ แล้วก็มี range ที่กว้างมากขึ้นนะคะ แต่การอัปเกรดรอบนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 1,500 เลยค่ะ อาจจะต้องสะสมเงินอีกหน่อยนะคะ ส่วนตัวของเขาเนี่ยโล่เปลี่ยนไปค่ะ เป็นโล่สีดำค่ะทุกคนแบบนี้เลยเห็นไหมมาบังหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผงยังเป็นแผงสีเขียวเหมือนเดิมยังสวยนะคะ แล้วก็มีปลอกแขนเพิ่มด้วยนะ ว้าวสุดยอด ดูเข้มขรึมมากขึ้นนะคะ ดู smart มากขึ้น <laughs> โล่ไม่แบบเล็กๆแล้วค่ะ ตอนนี้โล่แข็งแกร่งมากๆแล้ว เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ 1,500 นะคะ เพื่ออัปเกรดเขาให้ได้เลเวล 4 ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะรอดไปได้อีกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า 2 คนนี้ยังไม่ได้ถูกอัปเกรดเลยทุกคน ขอเก็บเงินอีกสักหน่อยก่อนละกันนะ อีกประมาณ 400 แล้วค่ะ มาเยอะมากแล้วนะคะ น้องโลเอาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่สุดยอดมากแล้วค่ะชอบโล่สีดำของเขาเหมือนกันนะ ดูเท่มากอะ่ะ เอาละค่ะทุกคน 1,500 แล้วค่ะ เราจะมาอัปเกรดเขากันนะ 1 2 3 โอ้โห มาแล้วชุดเปลี่ยนไป โล่เปลี่ยนไปแบบเท่มากนะคะ นี่เลเวลที่ 4 แล้วนะคะทุกคน ชุดเป็นลายพรางเรียบร้อย แล้วก็เกราะเขาเป็นสีเขียวอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะทุกคน โหเท่มากอะ่ะ พอเป็นชุดสีเขียวนี่เท่สุดๆไปเลยค่ะ damage แบบแรงมากๆนะคะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 4,000 แล้วค่ะทุกคน ก็บวกเพิ่มได้อีก 1,000 นะคะ แต่ว่าต้องใช้การอัปเกรดเงินอัปเกรดอยู่ที่ 3,500 เลยค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ อยากรู้จังเลยว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะโอเคต้องเก็บเงินก่อนนะคะ ช่วงนี้ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียของเขาเราว่าโจมตีได้ช้าไปนิดนึง 2,600 และเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเขานะคะ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว คนนี้ต้องทำ damage กับเราแน่ๆเลยนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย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  หลับหรือเปล่า หลับหรือเปล่า โอ้ โอ้โห กำจัดได้ภายในแวบเดียวนะคะ เป็นการสะท้อน damage นะคะทุกคน ใครทำ damage มาเนี่ย เราสะท้อนไปรวดเร็วมากอะ่ะ ไม่มีใครทำให้เราหลับได้แล้วเหรอเนี่ย สุดยอด เก็บเรียวเลยค่ะ สุดยอด ง่ายจัง โอเคทุกคนมา อัปเกรดเขาได้อีก 1 อันแล้วนะคะ มาดูกันเลยดีกว่า โอ้โห นี่มันอะไรคะเนี่ย Shielding มีแบบกรอบใสออกมาข้างนอกด้วยนะคะ เลเวล 5 เป็นเลเวล max แล้วนะคะ damage สูงสุดอยู่ที่ 5,000 ค่ะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.5 อู้เร็วมาก เร็วมาก อันนี้เร็วสุดๆ นี่เร็วของจริงเลยค่ะ โหทำ damage ไม่ได้ โจมตีได้เร็วแล้วก็ damage สูงมากด้วยนะ โอ้โห ตัวนี้มันครบเครื่องจริงๆเลยนะคะ เหมาะกับการเอามาวางไว้ข้างๆกับตัวยิงที่แบบพลังสูงๆเลยนะคะ เราอัปเกรดเขาเป็น max level แล้วนะคะ เราสบายใจแล้วค่ะ สวยมากนะ ชอบมากแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะ รอบนี้ใครจะมาก็ไม่กลัวแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นตัวที่ทำ damage นะคะ โอ้โห กันระเบิดได้ด้วยค่ะ สุดยอด เราจะลองวางเขาอีกคนนึงดูนะคะ เป็น 2 คนไปเลยนะ นี่อัปเกรดรอบที่ 2 ดีเลยค่ะทุกคนกำจัดตัวที่ทำ damage มานะคะ ก็จะช่วยเพื่อนข้างหลังได้อีกเยอะเลยค่ะ เป็น max level ทั้งคู่แล้ว มาแล้วค่ะ มาแบบเยอะสุดๆ นี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ วางเขาอีกคนนึงเลยละกัน เงินเหลือเงินเหลือเงินเยอะ การโจมตีได้ค่อนข้างดี แล้วก็การอัปเกรดไม่ได้สูงมากนะคะ สูงสุดแค่ 3,500 เราว่าแบบนี้โอเคมากๆเลยค่ะ เย้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Shield Cameraman เราชอบเขามากๆเลยนะคะ แถมยังกัน damage ได้ทุกรูปแบบอีกด้วยนะคะ ชอบมากและยังโต้กลับได้ดีอีกมากด้วยค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ เราว่ายังช้าไปนิดนึง ถ้าเพิ่ม speed ได้เร็วมากกว่านี้ ก็อาจจะดีที่สุดเลยค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าเราจะพาไปเล่นตัวไหนบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ